สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของความรู้สึกหลังดูขุนพันธ์สามกันดีกว่าครับ ตรงนี้เองเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่ามี spoil เนื้อหาอย่างแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้ดูมาเนี่ยนะครับผมก็ไปดูคลิปรีวิวแบบไม่มี spoil ก่อนก็ได้นะครับ จะได้แบบพอเห็นภาพรวมแต่ก็จะไม่ได้ spoil เนื้อหาอะไร ที่นี่เองเนี่ยเรามาพูดสำหรับคนที่ดูมาแล้วแล้วแบบโอ้โหมันอัดอั้นมันอยากระบายเหลือเกินเนี่ยอ่ะมาพูดกันตรงนี้ดีกว่านะครับ ก็มาระบายกันได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะระบายให้ทุกคนฟังว่าเรารู้สึกว่าอย่างไรกันบ้าง เริ่มกันที่ความรู้สึกแรกเลย เรารู้สึกภูมิใจนะ คือแบบเราดูแล้วเฮียหนังไทยดีๆ หนังไทยที่ตั้งใจทำมากๆ production ออกมาดีเนี่ยอ่ะพูดตรงๆว่า ซี จี อะไรเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เทพมาก อาจจะยังไม่ได้สู้ระดับฮอลลีวูดได้ แต่โดยรวมก็ถือว่าออกมาดีมากๆแล้วถูกมันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบยอดเยี่ยมเลย ยอดเยี่ยมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องบท ไม่ว่าจะเป็นนักแสดง ไม่ว่าบท ไม่ว่าเรื่องราวการเล่าเรื่องมุมกล้องต่างๆเนี่ยเพลงประกอบก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะแจ๋วเลยนะอ่ะเรามาไล่เรียงทีละอย่างดีกว่าว่าผมชอบอะไรในหนังเรื่องนี้บ้าง อันนี้บอกกันก่อนเลยนะครับว่าตัวของผมอ่ะเคยดูขุนพันธ์มาแล้วทุกภาคนะ คือเป็นแฟนคลับมาเลยดูตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองอ่ะภาคสองอ่ะเริ่มเห็นเป็นจักรวาลมากขึ้นแล้ว ภาคสามเนี่ยมาจัดเต็มเลยนะครับก็บอกไว้เลยว่าถูกใจนะ เพราะว่าเออได้เห็นตัวละครที่เป็นตัวละครเก่าๆเนี่ยมาด้วยถูกไหมก็มาตั้งแต่ตัวลายภาคหนึ่งภาคสองเลยนะครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยพอแบบเป็นตัวของเสือฝ้ายอ่ะผมแอบรู้สึกก็แบบเฮ้ยพอมาในแบบเป็นร่างผีอ่ะมาเป็นผีแล้วใช้พลังท่าของเขาอ่ะที่แบบเหมือนยืนเฉยๆแล้วปล่อยพลังออกไปเนี่ยมันดูแบบมันดูตลกหน่อยๆอ่ะพอมาเป็นแบบในภาคนี้คือมันดูแบบมันดูมันดูไม่ได้เท่ขนาดนั้นอ่ะแล้วแบบถือไปฆ่าไปไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยอ่ะมันก็แบบแอบรู้สึกขำๆนิดหน่อยแต่อ่ะอย่างตัวของพี่น้อยเนี่ยก็มาได้แจ๋วมากเลย แล้วก็ในบทที่รู้สึกว่าเออเจ๋งดีเนี่ยก็คือบทการเขียนที่ทำให้เราเนี่ยไม่ได้มองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งว่าเป็นแบบผู้ร้ายไปเลยคือหนังเรื่องนี้โอเคให้โจรเนี่ยตอนแรกดูเหมือนจะเป็นผู้ร้ายแต่พอช่วงหลังอ่ะครึ่งหลังกลายเป็นว่าโจรเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็ตำรวจเนี่ยเป็นคนร้ายแทนถูกไหมเหมือนกลับตาลปัตรกันนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมมาทำให้เราได้เห็นถึง dynamic ที่เหมือนกับโลกแห่งความจริงว่ามันไม่ได้มีทุกอย่างที่ถูกตัดสินด้วยสีเดียวเป็นขาวกับดำไปเลยหรอกทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มีทั้งขาวมีทั้งดำในตัวของตัวเองหมดนั่นแหละแล้วก็มีการเอาเรื่องอาคงอาคมเข้ามาใส่ผมรู้สึกว่าภาคนี้เนี่ยใส่มาเต็มกว่าภาคอื่นๆเลยนะมีการแบบมีเวทมนต์ป่าอะไรแบบนี้มาด้วยถูกไหมมีแบบโอ้โหผีเผลออะไรมาเป็นซอมบี้เลยเนี่ยตรงนี้มันก็ดูจะแบบเหมือนจัดเต็มเรื่องอาคมมากๆซึ่งมันทำให้มีความแบบแฟนตาซีเข้ามาในหนังเรื่องนี้เยอะกว่าเดิมอีกนะคือภาคสองจริงก็แฟนตาซีแล้วล่ะก็เริ่มเห็นแล้วว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นเหมือนอารมณ์แบบฮีโร่แต่ละตัวเป็นแบบคนมีพลังพิเศษแต่ละอย่างเพราะว่าอาคมของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันถูกไหมอย่างตัวของแบบอ่ะอนันดาอย่างเงี้ยขุนพันธ์ของเราก็จะมีแบบความหนังเหนียวแล้วก็หายตัวได้หรือว่าแบบ ตัวของเป้อย่างเงี้ยนะครับผมเสือใบก็จะเป็นเหมือนกระสุนคดเนาะแบบยิงกระสุนเลี้ยวได้สูพลังนี้แม่งโกงมากพลังเป้เนี่ยโหดจัดต่อจากนั้นเนี่ยพลังของโตโน่เสือดำอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าหยิบดินขึ้นมาเนี่ยเป่ากระสุนแบบหายเป็นผงมาเลยอันนี้ก็เก่งเหมือนกันนะแต่ผมรู้สึกว่ามาริโอน่าจะโหดกว่าคือพลังของแบบโตโน่กับมาริโอมันดูคล้ายๆกันไงแบบสาย def เหมือนกันนะครับมาริโอนี่คาบพระแล้วเป็นคาถาเบี่ยงกระสุนครับคือพลังมาริโอแม่งโหดมากอะแม่งแบบเบี่ยงกระสุนหมดอะยิงให้ตายก็ยิงไม่โดนอะเว้นแต่จะยิงจากข้างหลังเพราะเหมือนมีโล่มากำบังข้างหน้าโหดจัดนะครับแต่ก็ดูเท่อะดูกลายเป็นแบบเหมือนดู mutant สู้กันซะมากกว่าเลยตรงนี้เองเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันก็สร้างสรรค์ดีนะครับแล้วเอาธีมแบบความเป็นสักยันต์ไทยหรือว่าเอาอาคมอะไรต่างๆอะเข้ามาร่วมกับความแบบยุคยุคแบบยุคโบราณหน่อยที่จะมีความแบบธีมคาวบอยนิดๆแต่ก็จะเป็นเหมือนคาวบอยผสมกับอาคมเข้าไปนะครับก็เป็นธีมที่ออกมาเท่ดีอะมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้เองอ่ะพวกแบบ element ต่างๆจากภาคเก่าอย่างเงี้ยนะครับผมก็อ่ะดูจะดึงจากภาคสองมาเยอะถูกไหมเรื่องของเสือใบเสือฝ้ายอะไรแบบนี้นะก็มีการเล่าถึงการก่อตั้งชุมโจรตรงนี้ขึ้นมานู่นนี่นั่นก็ตรงนี้เองอ่ะถ้าดูภาคสองมาก่อนก็ทำให้เข้าใจเนื้อเรื่องได้เป็นอย่างดีแต่ถ้าไม่ได้ดูมาก็อาจจะรู้สึกงงๆนิดหน่อยแล้วก็อย่างในตอนจบก็มีการเอาตัวของอันฮาวิยาลูกลับมาถูกไหมเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปดูภาคแรกนะครับซึ่งความแบบเอา element กลับมาเอาจริงๆผมชอบนะที่ให้มีแบบตัวละครภาคเก่าๆมาครบอะแต่จุดจุดที่เป็นฉากรวมกันฉากนั้นนะผมเฉยมากเลยนะคือมันเป็นฉากที่แบบเป็นฉาก final การต่อสู้ถูกว่าเป็นแบบโอ้โหไคลแม็กซ์แล้วอะแล้วก็จะเป็นทีมขุนพันที่มาประกอบไปด้วยเหล่าเสือต่างๆแล้วก็รวมไปถึงศัตรูในอดีตที่กลับมาในร่างผีเนี่ยบุกชาร์จเข้าใส่ตัวของทัดเทพถูกไหมแล้วก็กองแบบกองโจรของเขานะครับคือมันดูอเวนเจอร์มากเลยอะช็อตนั้นผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้คือแบบตอนแรกดูมาเฮ้ยแม่ง dark ดีว่ะมีการแบบฟันขาขาดแบบโดนกินขาขาดหัวขาดเลือดสาดเต็มไปหมดเลยถูกปะคือมันมาดูแบบแบบรู้สึกว่ามันโตมากอะแล้วแบบพอมาแบบ dark dark เงี้ยแล้วมา shot feel ด้วยการเป็น feel ฮีโร่อเวนเจอร์ตอนจบแบบผมรู้สึกว่าแบบจริงๆมันควรจะแบบ dark ก็ dark ไปเลยเนาะอาจอาจจะให้ dark ไปกว่านี้เลยแล้วก็แบบตอนจบอาจจะไม่ได้ดูแบบอเวนเจอร์ขนาดนั้นแต่โดยรวมเนี่ยโอเคดีเลยแล้วก็ชอบความอาคมกับคาวบอยรวมกันมากๆนอกจากนี้เองเนี่ยบทก็ยังมีการแบบพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมานะครับผมซึ่งก็จะเป็นบทเหมือนแบบบทของหนังยุคใหม่อะไรเพราะจริงๆเราเห็นบทสไตล์นี้มาในหลายเรื่องละแบบยิ่งเป็นแบบซีรีส์เกาหลีหรือว่าหนังเกาหลีหรือว่าหนังแบบฮอลลีวูดอย่างเงี้ยอ่ะจะแบบมีหักมุมอย่างเงี้ยเยอะแต่จริงๆผมรู้สึกว่าช่วงหลังอ่ะเกาหลีหักมุมเยอะแล้วก็หนังฮอลลีวูดเองก็จะกลับมาทำเป็นบล็อกบัสเตอร์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็โอเคก็ถือได้ว่าอันเนี้ยบทเรื่องนี้เป็นบทที่ทันยุคเลยนะเป็นบทยุคใหม่แล้วก็เรียกได้ว่านอกจากบทดีแล้วนักแสดงดีแล้วธีมดีแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมชอบมากอีกอันหนึ่งก็คือ element ของประวัติศาสตร์พูดถึงเรื่องแบบหลังสงครามโลกครั้งที่สองเงี้ยซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลานั้นพอดีนั่นแหละแต่เขาก็มีการหยิบยกเรื่องราวต่างๆเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์มาตลอดทั้งเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบการคอร์รัปชันผลที่ตามมาจากสงครามอย่างการต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีการเกริ่นๆไปถึงแบบสิ่งที่ทำมาอยู่ในแบบ เหมือนแผ่นดินไทยในตอนที่ญี่ปุ่นยังอยู่ญี่ปุ่นเรืองอำนาจเนี่ยญี่ปุ่นทำอะไรไปบ้างมีโปรเจกต์แอบคอร์รัปชันร่วมกับทหารไทยนู่นนี่นั่นเห็นป่ะมันก็เป็นแบบ element ที่มาจากแบบความเป็นจริงอ่ะคือมันอาจจะไม่ได้แบบจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็แบบว่าเอาเค้าโครงความเป็นจริงมาเล่าได้แบบให้แบบเรารู้สึกสนุกไปกับมันรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเรื่องของไทยมันก็น่ารู้นะเว้ยแบบประวัติศาสตร์ไทยเพราะโดยปกติถ้าเราเรียนประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ค่อยนึกถึงช่วงแบบเก่าแบบเร็วๆเนี้ยสักเท่าไหร่เราอาจจะข้ามไปเลยมันแบบพระนเรศวรพระสุริโยไทยอะไรแบบเนี้ยคือถ้าแบบเราอยากจะทำให้ประวัติศาสตร์ไทยมันน่าศึกษามากกว่านี้ในเรื่องว่าสมัยแบบรเจ็ดสมัยรหกสมัยรห้าอะไรแบบเนี้ยรห้าอาจจะมีละครถูกไหมรเจ็ดรหกอย่างเงี้ยรแปดอะไรแบบเนี้ยเออเรื่องแบบที่มันไม่ได้แบบเก่าไปจากปัจจุบันมากอ่ะมันก็มีจุดที่น่าเล่าเหมือนกันอย่างเรื่องธีมอาคมอย่างเงี้ยมาผสมเข้ากับโจรในยุคนั้นมันเจ๋งมากเลยก็เรียกได้ว่าประทับใจในในความเป็นแบบเอาเกร็ดประวัติศาสตร์มาใส่สุดๆนะครับนอกจากนี้เองมีอะไรอีกไหมจริงๆเนี่ยเรื่องที่ผมไม่ชอบอ่ะก็ก็คือความแบบความไปไม่สุดของ dark นี่แหละคือจะมา dark ก็ dark เลยถูกไหมแล้วธีมอาคมมันแบบผีๆมันเข้าอยู่แล้วแล้วก็บางจุดอะรู้สึกว่าแบบอาจจะใช้ ซี จี มาแบบเยอะไปหน่อยอย่างแบบช็อตยมทูตอย่างเงี้ยคือแบบมันมันทำให้เป็นตัวอื่นได้ไหมหรือแบบไม่ต้องมียมทูตเลยได้ไหมคือมียมทูตเนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ทำให้หนังดูแฟนตาซีดูสนุกขึ้นนั่นแหละแต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยเราไม่ได้แบบอยากแฟนตาซีขนาดนั้นนะทุกคนอันนี้ก็แล้วแต่นะแบบยมทูตหรือว่าแบบจระเข้หรือแบบช็อตยิง อาร์ พี จี อะไรแบบนี้คือผมว่าถ้ามันเป็นแบบดวลปืนแบบไม่ต้องมี อาร์ พี จี เลยอะเป็นแบบปืนพกปืนกลแบบอารมณ์แบบเป็นม็อบมาเฟียตีกันนะผมผมจะชอบมากกว่านะมี อาร์ พี จี มาแล้วแบบมีแบบช็อตเบี่ยงกระสุน อาร์ พี จี อย่างเงี้ยมันแบบอเวนเจอร์ไปหน่อยอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ก็โดยรวมมันก็ไม่ได้ติดขัดอะไรแค่อาจจะรู้สึกช็อต feel ตอนท้ายเฉยๆเพราะว่าตลอดเรื่องราวเนี่ยก็ทำคงธีมมาได้แบบ dark dark เลยนะแล้วก็แบบมีจุดการเล่าที่แบบรู้สึกว่าตอนแรกผมอะรู้สึกว่ามันเร็วไปแต่แบบอ๋อเข้าใจแหละว่าหนังนานแล้วก็มีประเด็นแบบหักมุมเยอะไงมันหักนู่นแล้วหักนี่อีกมันแบบมันเลยต้องใช้เวลาเล่าก็เลยแบบพอดูโดยรวมเนี่ยถือได้ว่าเล่าไม่ได้เร็วอะไรไปเลยแล้วก็ไม่ได้ช้าไปด้วยไม่ได้รู้สึกแบบน่าเบื่อเลยนะครับเวลาดูเนี่ยก็แบบพยายามทำความเข้าใจเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะคือมันแบบมี element ให้เราสังเกตตลอดนะครับผมถ้าสังเกตจริงๆเนี่ยไอสิ่งที่มันถูกเกิดมาแทบจะถูกเอามาเล่าทีหลังทั้งหมดเลยนะก็โดยรวมยอดเยี่ยมเอาไปเก้าคะแนนเลยนะครับแต่เนี่ยขอบอกไว้ก่อนว่าด้วยความเป็นหนังไทยด้วยแหละมันก็มี bias รู้สึกโอ้โหดีใจหนังไทยมีหนังดีขนาดนี้ในแบบที่เป็นหนังแอคชั่นหนังบู๊เพราะปกติหนังไทยดีๆเนี่ยอาจจะเป็นแบบหนังตลกหรือว่าเป็นหนังแบบรักหนังดราม่าอะไรเลยไม่ได้มีหนังบู๊เท่าไหร่นานๆที่จะมีหนังบู๊มาผมก็เลยพูดตรงๆว่าเราจะมีความ bias ไปด้วยแหละนะในนั้นนะก็คือเป็น bias หนังไทยเข้าไปนะครับบวกไปแบบ ศูนย์จุดห้า จริงๆเนี่ยอาจจะให้แบบ แปดจุดห้า คะแนนแล้วกันนะถ้าเป็นคะแนนแบบไม่บวก bias แต่ถ้าแบบอ่ะเอาให้เราให้แบบจริงๆเนี่ยพูดเลยว่าแบบโอเคเรามี bias เอาไปเก้าคะแนนเลยนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวความรู้สึกหลังดูขุนพันธ์นะครับโดยรวมชอบมากๆแล้วก็อยากจะแนะนำให้ใครที่ดูภาคสามมาแล้วแล้วยังไม่ได้ดูภาคสองหรือภาคหนึ่งเนี่ยลองย้อนกลับไปดูก่อนเราจะได้เห็นเรื่องราวของอันฮาวิยาลูหรือว่าเป็นตัวของเสือฝ้ายเสือใบนะครับผมก็จะมีพลังแตกต่างกันออกไปเนาะเหมือนเราได้เห็นที่มาของอเวนเจอร์คนอื่นของแบบ mutant คนอื่นอะไรแบบนี้ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ